ค่าดัชนีน้ำตาลนะครับหรือ Glycemic Index นะครับคืออะไรครับ ใครยังสงสัยฮะมารวมกันที่คลิปนี้ได้เลยครับ ในคลิปนี้มีคำตอบให้แน่นอนนะครับ แล้วถ้าเพื่อนคนไหนนะครับ อยากรู้นะครับก็สามารถกดติดตามนะครับ กดแชร์คลิปนี้ไปเพื่อนๆนะครับ เพื่อที่จะได้รับความรู้กันได้เลยนะครับ ค่าดัชนีน้ำตาลนะครับ หรือ Glycemic Index หรือค่า GI นะครับคือค่าที่บ่งบอกว่าคาร์โบไฮเดรตนะครับในอาหารที่คุณทานเข้าไปเนี่ยครับผมสามารถเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือดได้สูงเร็วแค่ไหนนะครับ ซึ่งค่า GI เนี่ยจะมีค่ามาตราส่วนอยู่ที่ตั้งแต่ 0 ถึง 100 นะครับ ซึ่ง 100 เนี่ยเท่ากับกลูโคสนะครับดูดซึมได้ 100% อย่างนี้นะครับ เราเรียกว่าค่า GI 100 นะครับ แต่อาหารทั่วไปเนี่ยนะครับ ก็จะมีค่า GI ลดหลั่นกันลงมานะครับ ซึ่งถ้าตัวเลขยิ่งสูงเนี่ยเรียกว่าน้ำตาลยิ่งพุ่งขึ้นเร็วครับ และถ้าตัวเลขยิ่งต่ำๆเนี่ยเรียกว่าน้ำตาลเนี่ยจะพุ่งขึ้นช้าๆนะครับ และเราสามารถแบ่งค่า GI ได้ทั้งหมดเป็น 3 กลุ่มหลักๆนะครับ กลุ่มแรกเลยว่าค่า GI สูงนะครับ คือเมื่อค่า GI มากกว่า 70 นะครับ เราจะเรียกว่ากลุ่มนี้ว่าเป็น carb ที่ให้ค่า GI สูงครับทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นสูงเร็วกว่าปกตินะครับ กลุ่มต่อไปนะครับคือค่า GI ที่เป็นค่า GI กลางนะครับ จะตัดค่า GI อยู่ที่ 55 ถึง 70 นะครับ และกลุ่มสุดท้ายนะครับคือค่า GI ต่ำนะครับ กลุ่มนี้จะเป็น carb ที่ดีมากๆ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้น้ำตาลในเลือดของเพื่อนๆเนี่ยพุ่งสูงเร็วนะครับ จะต้องมีค่า GI ที่ต่ำกว่า 55 ครับผม ซึ่งวันนี้นะครับก็จะมีตัวอย่างอาหารนะครับสำหรับค่า GI สูงกลางต่ำนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับ ค่า GI สูงนะครับทุกคน เช่นอะไรเอ่ยครับ ค่า GI ที่มากกว่า 70 นะครับ เช่น โจ๊กข้าวโอ๊ตนะครับ ข้าวหอมมะลินะครับ แตงโมนะครับ มันหวานนะครับ แล้วตัวที่เป็นแชมป์ของเรานะครับ ก็คือข้าวเหนียวครับ GI อยู่ที่ 98 นะทุกคน สารอาหารกลุ่มนี้ทานได้นะครับ แต่เราจะต้องมีการจัดแบ่งหรือว่าทานได้เป็นบางครั้งเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ ถ้าทานบ่อยๆ จะทำให้น้ำตาลในเลือดเราพุ่งสูงได้นะครับ และไม่ยอมลงนะครับ ส่วนกลุ่มที่เป็นค่า GI กลางนะครับ จะมีกลุ่มพวกครัวซอง ข้าวโพดต้มนะครับ ข้าวโอ๊ตนะครับ ผมขนมปังโฮลวีตนะครับ กลุ่มนี้จะอยู่ที่ GI กลางนะครับทำให้น้ำตาลพุ่งสูงขึ้นได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้สูงมากๆจนเกินไปนะครับ และกลุ่มสุดท้ายค่า GI ต่ำนะครับ เป็นค่าที่ทุกคนนะครับ ควรจะทานเป็นอย่างยิ่งนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มในพวกของควินัวต้มนะครับ ข้าวโอ๊ตนะครับ ข้าวกล้องนะครับ แอปเปิลฝรั่งถั่วเปลือกแข็งพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ จะทำให้เราเนี่ยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีด้วยนะครับ ใครนะครับชอบความรู้ดีๆแบบนี้ครับ ก็มาเจอกันได้ในคลิปถัดไปนะครับ